สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโอ๋นใจรักเกษตรคนบ้านๆคนเดิมอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะพาทุกคนมาปลูกบอนสีลงแปลงดินนะครับ เป็นบอนสีบ้านๆบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ เหมือนที่ผมเคยได้พาดูไปแหละ เพราะว่าบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ผมมันมีเยอะ แล้วก็ผมเคยได้บอกแล้วว่าก็จะหาพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะปลูกลงดินอีก วันนี้ก็ผมได้ทำแล้วเห็นไหมครับ ก็เหมือนที่ผมเคยพาทำนะเป็นอิฐนะครับ เป็นอิฐแล้วก็เอามาเรียงเรียงกันนะครับ เอามาเรียงเรียงกัน แล้วก็นำดินมาใส่ดินนี้ก็เป็นดินที่ผมเอามาจากใต้ต้นก้ามปูนะนี่แหละ แล้วผมก็เตรียมละ เตรียมต้นบอนสีเตรียมอะไรครบแล้วนี่ ก็แปลงตรงนี้เป็นแปลงเล็กๆนะครับ ก็จะปลูกประมาณ 15 ต้นนะเจ้ากรุงไกเซอร์ประมาณ 15 ต้นนะครับ ถ้ามีเยอะก็ปลูกลงดินอย่างนี้แหละนะครับ พอเขาเติบโตก็จะเป็นพุ่มเป็นกอสวยเองนะครับเนาะปลูกแบบบ้านๆแบบง่ายๆ ก็สวยได้เช่นกันนะครับ ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาปลูกไปพร้อมกันเลยนะครับ มาครับทำเหมือนเดิมแหละก็ขุดหลุมแล้วก็นี่นะครับ ก็นำต้นบอนสีของเราไปกระถางนี้ไว้เอาไปล้างใช้ต่อนะครับนำไปล้างใช้ต่อได้ แล้วก็นำต้นบอนสีของเรา วางลงไปดิวางดีๆนะครับนี่วางลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาดินเกลี่ยเกลี่ยกลบกลบนะครับ เอาดินเกลี่ยเกลี่ยกลบกลบนี่เพียงเท่านี้เสร็จแล้วทุกคนไม่มีอะไรยุ่งหรอกไม่มีอะไรมากหรอก เหมือนที่ผมเคยได้ทำนั่นแหละเนาะนะครับ ก็ปลูกไปวันละนิดวันละหน่อยปลูกนั่นปลูกนี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนมาพูดคุยกันนะครับ ผมก็เป็นคนเด็กบ้านๆคนหนึ่ง วัยรุ่นบ้านๆคนหนึ่งที่มีความชื่นชอบในทางด้านการเกษตรนะครับ ทุกคน ผมก็อย่างนี้แหละนะครับ ผมก็ไม่ได้อายุเยอะมากหรอกทุกคน บางคนเขาเรียกผมว่าพี่แบบรู้สึกแปลกๆมาเรียกอะไรผมมาอันนั้นครับพี่อย่างเงี้ย แล้วพอผมไปเม้นของคนอื่นก็เขาก็บอกว่าพี่พี่รู้แหละเนาะว่าการเรียกพี่อ่ะมันคือเป็นการให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติแต่ผมก็รู้สึกแบบทำไมเขาถึงเรียกพี่เนาะเราก็อายุน้อยนิดเดียวเองเงี้ยหรือว่าเราหน้าแก่วะ <laughs> ก็จริงแหละผมก็หน้าแก่นะทุกคน ผมหน้าประมาณ20ปลายๆแล้วแหละ ประมาณ20หน้าน่ะประมาณ20แต่อายุเพิ่งแต่19-20เอง แต่หน้าไปจะ30แล้ว <laughs> นะครับนะเพราะว่าผมเป็นคนที่แต่งตัวไม่เป็นนะครับ ถ้าผมเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นเหมือนคนอื่นแบบดูแลตัวเองมาตลอดเรื่องผิวหน้าผิวกงผิวกายอะไรเงี้ยผมก็คงจะหน้าไม่อย่างนี้หรอกนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสเราก็สามารถปรับปรุงตัวเองไปได้เรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราทำ YouTube อย่างเงี้ยเรื่องหน้าตาเรื่องอะไรมันสำคัญนะทุกคนเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราก็ต้องเอาหน้าตาเราออกกล้องบ้าง แล้วสิ่งที่บางคนเขาไม่กล้าเอาหน้าออกรู้ไหมทำไมก็อาจจะแบบมีความไม่มั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ อาจจะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง ก็เลยทำให้ไม่อยากออกกล้อง บางทีผมอ่ะก็เหมือนกันแหละ มีความไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ พยายามออกกล้องให้ เพื่อให้คนเขาจำว่าไอคนนี้ฉันเคยเห็นนะ กดดูมันหน่อยสิว่ามันวันนี้มันทำอะไรอะไรเงี้ยเนี่ยผมคิดอย่างนี้ทุกคนก็ นะครับไม่เป็นไร เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ ไม่เห็นบอกทุกวันเนี่ยคนเขา พากันทำอะไรศัลยกรรมอะไรไม่รู้หรอก นะครับเนาะแล้วก็มีครีมมี อะไรต่ออะไรไม่รู้เรื่อง ผิวเรื่องพรรณ นะครับมันมีหมดแหละทุกวันนี้เราก็เลือกเอาแต่อย่างว่าก็ต้องมีเงินถ้าไม่มีเงินก็ไม่ได้ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว <coughs> จะร้องเพลงเพลงหนึ่งให้ฟัง มันรู้สึกเหมาะกับผมมาก นะครับอ่ะหลายคนอาจจะไม่ได้ยินไม่เคยได้ยินนะเดี๋ยววันนี้จะมาร้องให้ฟัง หน้าพี่ที่แก่ก็เพราะว่าพี่นั้นแพ้ยา หลงเชื่อโฆษณาให้ลองใช้ยาหน้าเด้ง อยากให้หน้าขาวต้องนั่งกอดเข่าแสนจะเซ็งไปหลงใช้ยาหน้าเด้งผลลัพธ์กลับเร่งความ ชรา ผมพี่ที่ร่วงเพราะหลงกลลวงค่านิยม ใช้ยาปลูกผม ต้องนั่งระทม ขายนา ใส่ยามากไปผลลัพธ์กลับกลายเป็นเชื้อรา กว่าจะรู้ก็เสียท่าทั้งหัวและหน้าพัง ทลาย ใช่รำไม่ดีแล้วโทษปี่โทษกลอง ที่พี่คิดลองก็กลัวว่าน้องจะน่าอาย อายุยังน้อยกลับมีริ้วรอยก่อนวัยกลัวหล่อสู้เขาไม่ได้ ก็เลยหันไปใช้ ยา เห็นใจพี่น้อยเถิดนะแม่พลอยเจ็ดสี อยากหน้าตาดีไม่อยากให้มี สิวฝ้า ให้หมอตรวจดูเลยกลายเป็นหนูลองยาเสียทั้งหัวทั้งหน้าคิดแล้วอยากฆ่าตัวตาย นั่นแหละนะครับทุกคนเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงของ ออสโฟเอส นะครับผมก็มันเป็นเพลงที่เนื้อหาสนุกสนุกตลกตลกอ่ะผมก็ฟังไปว่ะไปมาไปมาเหมือนโดนตัวเองอ่ะเนาะ แต่ก็นะไม่เป็นไรบอกแล้วไงทุกคนเราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ นะครับเราก็ทำไป รักอันไหนชอบอันไหนก็ทำไป นะครับก็ปลูกวันละนิดวันละหน่อยทำนั่นทำนี่ไปถือว่า มันเป็นการ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เราก็หาเวลาพักผ่อนบ้าง นะครับ ไม่ใช่ทำทำทำอย่างเดียว แต่ไม่มีเวลาพักผ่อน นะครับ แต่ว่าผมเชื่อแหละทุกคนก็ รู้ตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเราเหนื่อยเราก็แค่พักเท่านั้นเองเนาะ นะครับ เราไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะทุกคน นะครับ ผมก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ ให้มีความสุขใน สิ่งที่เรารัก ในสิ่งที่เราชอบนะครับ ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ นะครับ การประสบความสำเร็จของแต่ละคน ผมเชื่อทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จ นะครับ เหมือนเรามาทำ YouTube อย่างเงี้ย นะครับ เราก็มีเจตนา นะครับ มาให้ความรู้สำหรับผู้ที่รักการปลูกนะครับ หรือว่ารักในเรื่องอะไรต่างๆเหมือนกัน นะครับ ทุกคนเราก็มาแชร์ข้อมูลความรู้ได้ นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ เก่งอะไรมากหรอก ผมก็มาศึกษาหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับ เพื่อนๆก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะทุกคนนี่เสร็จแล้วนะครับ ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมารดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับทุกคนก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมารด น้ำ นะครับ ให้มีความชุ่มชื่น ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นไม่ใช่ชุ่มชื่น นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัวได้เองนะ ตอนแรกอาจจะระแนงระนองระเนระนาดหน่อย แต่เดี๋ยวไปมาไปมาเขาก็ จะฟื้นตัวได้เองแหละ เหมือนทางฝั่งนั้นของผมไง เริ่มโตเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ปลูกได้ไปประมาณ 1 เดือนนั่นแหละนะ เนาะ วันเวลาแป๊บแป๊บเดียวนะครับ ทำอะไรไปเพลินๆก็แป๊บเดียวนี่ เดี๋ยวพวกเด็กมัธยมเด็กประถมก็จะเปิดเทอมแล้ว เดือนพฤษภาแล้วเนี่ย นะครับ เร็วมากเลย นะครับ พอมิถุนาผมก็ จะเปิดเทอม ขึ้นเรียนปีหนึ่ง นะครับเนาะ ผมก็เรียนอะไร เรียนครู นะครับ เรียนครูเอกเกษตรโดยตรง นะครับ เพื่อนๆนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆผมก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพื่อนๆผมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เฮ้ยมีอะไรแอบดูเนี่ย มีตัวนี้มาแอบดูด้วย นี่